สบายดีพี่น้องเนาะ
โอ้
มาต่อ EP 2เนาะ
EP 2เนาะพี่น้อง
งานใหญ่งานใหญ่ EP 2
นี่ ไป
ไปบัดนี้
ลุยกันเลย
อ๋อขึ้นพาหนะ แลมโบกุเซอร์
รถแตกมาแล้วพี่มาแล้ว
แลมโบกุเซอร์ อู้โดด
รถมันแรงรถพี่มันแรง
รถพี่มันแรง ใครแซงหำน้อย
เด็กซ้อมมันแรง
เออ มุ่งสู่งานใหญ่
ไปไหนไปไหนพี่เล่วะ วะ
ฮะ
ไปพี่เล่วะ
ได้เบิดได้เบิด
ไปคนไหนเนาะ
ไปทางหน้าเฮาหมดแหละ
ตาเนาะ ตาเนาะ อัพเลยเนาะ เด็กซ้อมจ้ะ
เลขสองจำเลย
แค่ที่เลย
ออกโต40ต้มแก๊ส2 80เลยนะ
พี่เลยพี่โคตรไวเลย
ความไวบ่มีไผเทียบท่อ
เอาเลยกูเอา แล้วกันว่าจะเป็นยังไงรอบที่สองเนี่ยน้องนะ
มาเบิ่ง EP แรกได้ปลาเกือบเครื่องคู่เนาะเกือบซื่อๆ
ที่สองแม่บอก
EP 2 จะได้ไล่สำได้ ว้าวคักเลยล่ะ โอ้ย พวกเจ้าแนมทัดอยู่ว่าจูข่อยไว้แห้งได้นี่
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ไปเลยแล้ว
ผมไปเลยนะ
ว้าวไวลีไวลี
ไปเลยจะได้มาสปอร์ตมาท่านเห็น ไปน้อง
ว้าวไวลีว้าวมาแต่บักโดนหากันแซงกายเนาะ
ท่าเลย เรียกล้างเกี่ยวเหมือนท่าเลย
ว้าว
มันบังเลยก่อนมัน
ใส่หมอไปเลยเอา เอาอยู่ซอยอยู่ซอย
จอจาน
จอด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 
เบรกเบรก
ลากล้อมา10 กิโลเมตร
ลากล้อมา มันไกลเยอะ
รถมันแรง
ไป มาตีมาตีมาดิใส่เลยเรียกอ่ะ
เด็กๆ
เออ เฮ้ยโย มาตีอะไร
หอดเลยเนาะ
ห่อนเลยได้ดินะ
งานใหญ่คือไก่ใช่ไหม
งานใหญ่บ่ใหญ่
อึ๊บมาไปตะกล้องเบิ้ง มาลุยงานใหญ่เนาะมัน
มาลุยอีกมาดิรอบนึง ที่สอง เมาตัวนี้2,000 บาทเนาะเดี๋ยวเมา2,000 บาทน้องเนี่ย
ไปสนใจทักมาได้เลยเนาะ ปล่อยให้เมา บ่ได้ปล่อยให้เช่าเนาะ
ตัวนี้2,000 บาทน้องเนี่ย
ทางไปก็จากแบบลุงลังนิดนึง
ราคา2,000 บาทมันจะคุ้มไหม
มาดูกัน นี่เนาะ โอ้วะ
2,000 บาท
เป็นการปลุกปลาเนาะ
ว้าวไม่จะไปสิว
มันเป็นเทคนิคขั้นสูง เป็นการปลุกปลาให้ตื่น
มามา มาหามจักเลย
โอ้น้ำไรน้ำไร
นะ
น้ำไรไปสิบอก
น้ำร้อง น้ำร้อง
น้ำลายน้ำลายว่าติ
น้ำลายน้ำร้องน้ำคุ้นสัน
นี่คือน้ำน่องไม่ใช่น้ำอะไรหรอกว่าติ
เงินน้ำลาย
น้ำลายน้ำลาย
น้ำลายน้ำลายเอาแบบภาษาไทยเด้เนาะน้ำไหลน้ำไหลว่าติน้ำอะไร
น้ำลายลาย
ว่าออกภาษาใต้หน่อยนึง น้ำลายน้ำลาย
ไม่ได้ป่าเบอ
มี
มี
มาลักนอกลองเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นี่ป้าชี้ไว้อะไร
เออไปจิ๋วลาย
เบิ่งเอา
อ้าวตัวนี้ ไอ้มะโกะครับ
อิงดิปนี่แหละ บ่ไรบ่ไรเอาเกิดไป
มา จะได้น้ำได้ปะ แม่นบ่เลย
นี่กินแทงไปแล้วเด็กแล้ว
แม่นที่ เฮ้ยนี่เนาะ โอ
เออ้
ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองกันนี่
เก่ง เขาเรียกบก
บ่บอก
ไปย่างทอเลยมัน
งานใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะ
ไหนมาโกจับก่อนได้มาโกคือ
เอาเบิ้งได้ฮอดอยู่บ่เช้าตู
นะลองมาที่ สมราคา2,000 บาทอยู่วะ
แซ่บเด้แซ่บเด้
ตัว ละ100 บาท
ลอยได้ปาก
แซ่บได้กันยาย
น่ะ เปลี่ยนจากหญ้าไปกินเฟืองบัดนี้
มันกินน้ำเชื่อกินเพื่อไปเลยดีกว่า
กินหยามเซยกินเฟืองไปเลยใส่วาซาบิพอ
โอ้น้ำ เยอะมาก
ปูไว้
เออ
น้ำลายเนาะ
ปูไว้ละลายยัง
ปูลายเนาะ ทำลายดี
ให้ละลายหนึ่งกับปู
ไป
อ่ะตัดภาพไปตอนที่เกียมพร้อมแล้วแล้วเนาะมันจะสิบ่ยืนยาว
ไปแดงอ้าวเจ้า
เนาะมือกองข้าวกระแตต่อตอนนี้
เรียบร้อยแล้วแตกหนึ่งแล้ว
เบิ่งเตือนลายบ่หลาย
โอ้ห่างความใหญ่
อู้กำลังเปิดบักเท่ๆ เจอตอนดักเปะเลย
เจ็ดบัดนี้ แตกแล้วหนึ่ง
ง่ายยังได้สิกาไปเอาถ่อไป
พูดแล้วคือตะคุณโคตะบุคือทางนี้ที่
นี่เลยถ่อก็อยู่กับตัวห่างเลย
เอาไป
เอาศึกเผชิญหน้าระวังแตนกด
โอ้แม่นมุมิมมุมิมเลย
มันใส่ก่อนแม่หนึ่งดีแต่บลูมใส่เบิดเลย
ไป
ไม่ใช่เบิดหาง่าย เสียทรงเลยพอดี
หน้าตึงหนาให้เราตึกแกนเนาะ มาตึกหนา
น้องที่สอง
ถ้าตึกหนาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ดีแต่ว่าได้เป็นตะกล่องนะ
เหยียดแต่ไหนเต้ตายได้จะเลย
เจ๊ทำการบัญชาไปเลยเนาะ
แล้วนี่ก็บ่มีที่
นี่ดอกกัน
ว่ามันต่อฟูฟูต่อต่อ
เอาเบิ่ง มันเห็นเฮาเสียบ
ต่อต่อ
สุดท้ายบัด โอ้แตกเลย
มามันไกลเลยนะ
แตกเลย
ไปแล้ว ให้กูให้กู
<laughs> หลักแขน
โอ้ย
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 มันมีลุง
เต็มแม่เต็ม
มีแต่แม่สิ
เด็ดเรียบร้อย
เรียบร้อยเช็ดบ๊อบ
วันไปนี่เลยเอ้า
<laughs> ซุ่มไปเลย
มาไกลเลยนะเนาะ
มาแต่งาน
20,000 บาทบ่ <laughs> นอก
มีบ่มีกันดูเลยนะ
เอาบาทเลยสิ
ดู
อย่างเดียว
โอ้เด้นี่มีอยู่พี่ปลาซิวโอ้ลายลี
เนี่ยมันมีน้ำมาตูงเนาะอันเงี้ยงมาตูงยังไม่ครบเลย
บาทเดียว
นี่เนาะคนขอปลาคออยู่ในนี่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 ก็นี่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 ในใบใหม่ตัวนี้นี่
ป้า
เออเห็นมันติงบับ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 บ่นี่นี่ตัวนี้เห็นมันติงบับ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 เมื่อกี้
คนไปดีที่คือ
ได้บ่
ดิ
ดิ
ปลาคอ
ปลาคอ
ว้าย
อ๋อตัวแรกแหกมัน
ได้หลักฐาน
โอ้โหงานใหญ่เนี่ยใส่ตรงใหญ่น้ำ
เนี่ยเราพูดอะไร
แต้มแรกแต้มแรก
<laughs>
เขา
นี่เนาะทุกคนบกเน่เลยอ่ะแต่เบื้องต้นบกคักแล้วเนาะโอ้หอยลายดีเนาะเด้น้ำเริ่มบกแล้วเนาะทุกคนเริ่มเห็นตัวปลาเลยเห็นรังปลาเลยนี่นี่นี่ก็ปลายังนี่
ไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ย
อู้ทับปลาเค็งปลาเข็งนั่นน่ะตระตระตระ
เอาไปเราทำเย็นต้องสู้อะไรเนาะเขาขายไปแง่เนาะประมาณเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้
ไม่ได้มาเขาว่าที่ไหนก่อน
พี่พี่พี่เต้งอู้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้
ที่
ทางนี้ทางนี้
เหรอ
เอ้าก็อยู่ตีนไอ้
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตีนเลยปลาดุกระวังด้วย นี่
โอ้มาที่ขอสมิงไอเต็มเลยเว้ย
ไปดูเว้ย
<laughs> โอ้โหโอ้โหทางนี้
ได้ มาเขาให้ตีดมันจะเลยฮะ
นี่นี่นี่เอาไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาคอปลาคอตัวดิ
โอ้ประคอประคอ
โอ้แห่เด้อแห่เด้อแห่เด้อ
เออค่อยค่อยกวนแล้วนะ
น้อยอย่างไรทางนี้อู้ทางนี้เลย
เว้ยเว้ยเว้ย
ทางนี้ไม่ละตัวหนึ่งนะ อุ้ย
มาไล่ตัวเนาะ
ทางนี้โตมาปลาซิวเนาะทุกคน
เอ้ยไปดู
ไปดูไปดูโอ้โดดออกมาไปเลย
กันเลยประคองต้องโต จับเอาจับ เอาสิมา
นี่ตัวนี้ เรียบร้อยลี่อยู่นี่แล้วเนาะ นี่ก็
ไป
นี่โบกปลาดุกเด้อ เรียบร้อยเนาะ
มีวัดเนาะ
นี่ปลาคอแล้วทุกคน กำลังจะลงมา
เขาจะวิ่งไงเว้ย
<laughs>
จัดเลยเนาะ เรียบร้อยเสร็จภารกิจแล้ว
นี่ปลาเค็งปลาเค็ง
อุ้ยเรียบร้อย
ปลาคอยังเด้อ
มาได้อีกแล้ว มาได้อีกแล้ว มาได้อีกก็ใช่ แม่คำนี้เรียบร้อยเลยบ่เห็นเลย
<laughs> น่าจะสูดเลย
ไข่กุ้งไข่
หมูกุ้งลายลิ้นเนาะ
ค่อยกวดเอาค่อยกวดเอา มา อู้ พี่มันอยู่แท่นี้แค่ห้อยตีนั่นนี่พี่ นี่ เป็นปัวมัน
นี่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 อยู่พี่ตัวหนึ่งปลาเค็ง
มือกล่องอยากจับมือกล่องนะ
ได้ตัวหนึ่งน้ำมูอยู่ แต่ปลาเค็งเหรอ
ว้าย
โอ้ปลาคอปลาคอ
มา เจอแล้วมาเจอ
นี่ปลาคอ
เนาะ ไหนอะ
เต็มมือเลยมาเจอ
เต็มมือเลยตัวใหญ่อยู่ดิ
ตัวเป็นยังไงนะมาเจอเลยตัวตะเกาะ บ่เห็น มันก็บ่ไล่ไปได้นะเนาะ
คือปีน่ะนะโอลายลิ
แต่กุ้งลายเว้ย
นี่
เฮ็ดจะได้เป็นกุ้งนี่ก้อยวะ
ก็ได้หลายนะโอ้ปลาคอปลาคอ
เนาะ
ไล่เลยนี่ อันนี้
กระปูพร้อม
ไล่ได้กูไหนฮะมาตีผม
กุ้งอะไรลิเห็ดก้อยพระกุ้งเต้นนะโอ้
เออกูเต้นเนาะ ผมสู้ได้พาห้องก็มี
โอ้ยปลาซิวเขาแห่เลย
แหมไอ้ดีแต่ว่าอายเห็ดสลัด
<laughs> นี่ โอ้กุ้ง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  นะทุกคนกุ้งน้องกุ้งน้อง
เอาปีอันนี้มาเว้ย
บ่รู้ลาคือกุ้งหมูดอกเนาะแต่ก็แซ่บ
นี่ มาจากก็มันเนาะก็มันเนาะน้ำโบเราปัวเรา
โอ้นี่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 อีกตัวหนึ่งเนาะนี่กุ้ง
แค่ลงละ แค่น้ำมาเลยนี่
นี่ซ้ำนี่ผู้ที่เฮ็ดกุ้งเต้นเนาะทุกคนมาจากบ่กุ้งเต้นทุกคน
แม่น กูมาดีดเลยนะ
<laughs> แบบกุ้งมันบ่ตายนะทุกคน
กูมันเต้น
กุ้งมันเต้น เวลาเขาเปิดเพลงให้มันย่อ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 ลงไปว้า
แม่นเบิด ลงมาตีลงมาตี
ตอนนี้กำลังละปลาใหญ่เนาะมันเรือหรือมันยัง
2,000 บาทเดี๋ยวประกอบสองตู้
<laughs> ตัวละพัน <laughs>
ละพันเลย งาน
กระปูเยอะงานนี้
แต่กระปูเยอะ
คุ้มค่าราคาแน่นอนบ่
งานนี้อาหารทะเลนะทุกคน ปลา
ปลาซิลมอน
ปลาช่อนมอน <laughs> ปลาช่อนมอนครับอีกุ้ง
ซิลมอน
แล้วก็กระปูมีแต่อาหารทะเลล้วนๆหอยมีหอยเชลล์ หอยเชลล์และเชลล์ออกเด้ บ่กินแล้วเชลล์ออกแล้ว <laughs> แล้ว เจอกระปูนี่
ร้อย เต็มสวิงเลยสีต้ม
มันอีกุ้งอีกแล้วทุกคนมันมานอนนำกันอยู่ในสองตัว
ผลมาทีมงาน
เอ๊ะปลาเค็งเอ้าอยู่ว่าหอยเต็มปัญญาเลย
มาเบิ่งลีเบิ่งนะทุกคน ลีสวิง
นี
มีแต่ปลาซิวปลาคอก็มีเนาะ
่ ปลาซิมอนปลาคอปลาเค็งมีปลาดุกเกาะ
ปลาคอมอน
ไล่เติบ
<laughs> กับ ปลาทูดุก <laughs> ปลาทูหนาด้วยนะปลาทูดุก
ปลาดุก ปลาทูดุ
ปลาทูดุกกับปลาซอนมอน
เสร็จสิ้นภารกิจ
นี่ กุ้งเหมือนกุ้ง阿拉斯ก้าด้วยเนาะทุกคน นี่ แต่กุ้งยังคือชื่นบ่ทัน
กูคอย
ว้าย
<laughs> โอ้ยโอ้ยยังมีเหลือหลอดอยู่นะ
ขนาดนี้มันไปได้ไหน
ปลาซอนมอน
ไหน
นี่ปลาซอนมอนยิกหัวพุ่นเนาะ
โอ้กูงามหลาย
อุ้ยกุ้ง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 ตัวใหญ่เลย นี่มาเอาไปอีกกุ้งนะทำไม สามเก็บเบิดน้องผมบอก
กูไล่เลยกูเนี่ยให้กูเต้นบ่
ให้กุ้งเต้นแล้ว
ปล่อยมาแล้วเนาะ
โง่เลยช่องน้องเลย
นี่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 ฮะ
อ๋อยังตัวใหญ่อยู่เนาะ
ยังอยู่เลยเด้อ
มันหมุดตมหมุดตม
หมดต้มเก่งยังมันขึ้นมาที่มันห่อนมาเนี่ย
ปลาแซลมอนนะ ปลาตัวอื่นหมุดปลากระลังนะปลาเฮาหมุดขี้ตม
นี่กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่บ่
<laughs>
แม่แพ้กุ้งเนี่ย
เบิดแล้วบ่
ไม่คลิปเลยพี่หรอ เบิดเลย
โอ้ปลาซิวมอน
ก็สิหมด
ปลาซิวมอน กระปุกมังกรเดี๋ยวนี้
เขากุ้งมังกรเฮากุ้งนั้น กุ้งอีกจังวะกุ้งพญานาค
กูไม่ยังไง เป็นไงดี
นี่พญานาคหมดขี้ตม
เบิดเลยเนาะ
น่าจะหมดแล้วบัดนี้
เบิดบ่ เฮ็ดได้ล่ะเฮ็ดได้บ่
เรียบร้อยภารกิจเนาะ
เขาปูทะเลเฮาปูแคมนอง เสร็จภารกิจเนาะทุกคน เพราะว่าปลาเบิด
ผ่านไปแล้ว
ว่าแต่ปลาเบิดว่าแต่ย่างไปย่างมาเหยียบหัว
จัดการเลยวะนี่
เสร็จสิ้นภารกิจนำคุณทุกคนบ่เห็นดอก
เบิดแล้ววันนี้เบิดอะไรทำนี่แล้วพี่น้อย พี่นายจะค่อยว่ากันไหม นี่ได้สลีแล้ว ไงอ่ะ ต้องเตือนโซ่เลยนะ
โจโจ้ <laughs> เพราะว่าบ่ทันได้โทร
ขี้ต้มล้วนๆ
ปลาเป็นบัว
นี่
อ่ะไงไง
มาแล้วกุ้งพญานาค
จะวิ่ง จะวิ่งพี่ ยังไง ไงแท้ๆโอ้ยทำนิ้วก้อยก็บ่ได้
ให้เบิ่งงานมือนี่
ก็งาน
อะไรเนาะเนาะ
เสร็จสิ้นไปอีกแล้ว
แต่ไล่ก็อยู่หอยอยู่หวยเนาะ
หลายก็ EP หนึ่งอยู่นะ
ไล่ก็พี่หนึ่ง ไป น้ำจักเอาเนี่ย
ได้
เสร็จภารกิจมาเนี่ยแท็กซี่
Very good
แท็กซี่นาตา
เสียมือเลยเนาะปิดคลิปบาด
ต้ม
<laughs> เอ้าสูตรนี้แล้วกัน